สวัสดีครับน้อนๆอ่ะบางคนสงสัยนะครับ เวลาพี่ปุ๊จะเคลื่อนย้ายว่าวนกนะครับ เคลื่อนย้ายลำบากไหมนะครับ ตัวนี้ไม่ลำบากนะครับ มันเป็นการพับได้ถอดประกอบนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพี่ปุ๊กลับกล้องแป๊บหนึ่ง อ่า ตัวนี้เลยครับ เดินทางก็จะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ปุ๊จะประกอบให้ดูนะครับว่า มันประกอบออกมาแล้วตัวใหญ่แบบไหนกันนะครับ
ไปห้าศูนย์โยแล้ว โอ้ยดีแล้ว เออหายนั่นเอแล้วตอนเนี้ย
โอเคครับ ประกอบง่ายนะครับ ตัวนี้ปีกสองเมตรสิบนะครับ อ่า ใช้เวลาประกอบแป๊บเดียวเอง ของพี่ปุ๊จะเป็นโครงรุ่นโบราณนะครับ จะเป็นโครงด้านใต้ ถ้าเป็นว่าวสมัยใหม่แล้วโครงมันจะอยู่ด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเย็นๆแดดร่มลมตก เดี๋ยวไปชมคลิปบินกันนะครับ